คือแบบน่าจะเป็น top ของหมวกสายตีอย่างเราละ
อย่างแพตตี้ก็จะมีตัวนี้เป็นไข่มุก กับ Rainbow Coral Easycard เติมเกมราคาถูกสะดวกปลอดภัย ทันใจสายกาชา ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับ บอกเลย Easy มาก สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel MellowMae นะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่ในเกม ROX Next Generation นะครับ วันนี้ ROX มีอัปเดต patch ใหม่นะครับ กิจกรรมมาเป็นพรวน เยอะซะจนไม่รู้ว่าจะทำกันทันไหม แต่ก็เป็นกิจกรรมที่น่าสนใจนะครับ เป็นกิจกรรมครบรอบ 6 เดือนที่เราเล่นเกมกันมาเอง กิจกรรมหลักๆเลยนะครับ แรกคือนี่ จะมีเป็นนี่เลย ลง raid บอสนะฮะแถวบ้านถ้าเกิดเรียกได้ว่าเป็นเกมก็ต้องเรียกว่าเป็น Max Raid บอสนะครับ Max Raid Battle ก็คือสามารถลงได้ 15 คน ตัวนี้บอกเลยว่าต้องลงทีม 15 ไปสู้กับ Baphomet นะฮะ และของที่ได้ก็คือเถื่อนมาก เดี๋ยวลองดูกันนะครับ เดี๋ยวลองดูเรามีสาย hunter อย่างออฟอยู่ด้วย ลองมาวิเคราะห์กันนะ ดูแค่หมวกอันแรกเดี๋ยวออฟ Final Damage Bonus บวก3
อันนี้นี่คือแบบน่าจะเป็น top ของหมวกสายตีอย่างเราละ
ใช่ คืออันนี้ต้อง แต่ไม่รู้จะต้องลงยังไงถึงจะได้นะ เดี๋ยวถ้าผมได้ลงวันนี้ผมจะแถมไว้ให้ตอนท้ายคลิปนะ แต่วันนี้เรามาส่องของกันก่อน แล้วก็อันที่2ก็นี่มี Final Damage Reduction Bonus Damage Demon คือแม่งแทบจะดีที่สุดในเกมตอนนี้เลยสำหรับเครื่องสวมใส่ในแต่ละชิ้นนะ
อืม อืม
แล้วดูที่ปากนี่
ใช่
Final Key
โอ้
โอ
โห้
Final Key Final P Pen นะครับ Final M Pen 2% คือเถื่อนจัด บอกเลยคือเถื่อนจัดๆเลยนะฮะ
ของดีของดีอันเนี้ย
ของดี ของดีแบบดีเกินด้วย แต่ต้องไม่รู้ว่าเวลาลงจบแล้วจะได้ยังไงนะแต่ถ้าผ่านก็จะมาลงให้ดูนะ อยากจะลงให้ผ่าน เดี๋ยววันนี้จะจัดตี้ต่อ หลังจากคลิปนี้ออกไปผมจะไปจัดตี้นะครับ แล้วก็นี่มีเวลาลงก็จะได้พวกของที่เอาไว้อัพ อันนี้อาวุธเงา 789 ใช่ไหมสุดจัด หวังว่าเราจะลงไหว
อืม
แต่ที่พีคยิ่งกว่าอาวุธเงา 789 คือมีโอกาสได้กล่องเลือกการ์ดด้วย การ์ดบอส
<laughs>
เนี่ยเป็น
อย่างเอาเลย
อย่างเอาเลยดูอันนี้มี Equip Dragon Fire Mastering ก่อนนี่ King Damo Toad Devil Ang คือมาครบ นี่มินิ2แพ็ค MVP อีก2แพ็คครับมิเทสฟิลนี่คาเคนเอ็ดก้า จบด้วยมายาออกคิโลฟาโลโลออกลอด เหมือนจะจบที่ไหนได้
เชื่อได้เลยว่าน่าจะแบบยากมาก
เหมือนจะจบนะออฟ มีบอสดันอีก
โอ้โหมีเด็ก
Golden Deck Osiris Deck โอ้ยอยากได้ไม่ต้องไปสุ่มให้เมื่อยถ้าได้นะ แล้วก็มีสตูมูลไลท์หลอดแดคูล่านะครับ อย่างเร็วสุดเลยก็คือจิ๊กซอ
แหมคุณนะ
เนี่ยอันนี้เห็นบ่อย อันนี้ก็คือกิ
ต่อของคุณเคย
จกรรมแรกนะ เป็นลงไอตัว Baphomet นะ ถ้าลงได้ก็คือน่าจะได้ลุ้นของหรือยังไงนี่แหละ เรานี้ให้แบบจัดปาร์ตี้ หรือก็เลือก แบบอัตโนมัตินะ ก็ต้องลองดู เดี๋ยวพวกผมคงจัดกับเพื่อนมาลงอีกที อันนี้เป็นกิจกรรมแรก
อืม
ส่วนกิจกรรมที่ 2 เอ้ย
ลองใส่ชุดให้เพื่อนๆดูหน่อย
ได้ดิ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับว่าเซต Baphomet หน้าตาเท่ขนาดไหนนี่ หัวก่อน แล้วก็หู นี่ โอ้โห มีรอยที่หน้าด้วยป่ะออฟ แล้วก็ปาก
อุ้ย
เอ้ย อย่างเอาเลย
ตาดแล้ว โอ้มีปีกด้วย
อย่างเอาเลย
<laughs> ปีกไม่เกี่ยว
เดี๋ยวนะ มันจะมีนี่ Baphomet doll ลอยมา นี่
อุ้ย
สุดท้ายก็เป็นหางนะครับ นี่ อย่างเฟี้ยว บอกเลยอย่างเฟี้ยว
โอ้
โคตรน่ากลัว แต่ต้องเปลี่ยนสีผมหน่อยนะ สีแดงแม่ง ตัดกับชุดไปหน่อย
<laughs>
<laughs>
เออ
นี่นะฮะ แล้วก็จะเป็นกิจกรรมต่อไปที่เราจะมาบอกก็คือนี่ วิธีได้รับหมวกของพรีเซนเตอร์ทั้ง 3 คนนะครับ แพตตี้ เดอะทอยนะฮะ แล้วก็น้องก้าว 3 คนนะฮะ นี่นะครับ ก็คือ กิจกรรมนี้เราต้องทำการมอบของขวัญให้กับ NPC นะครับ ทั้งแพตตี้ ก้าว แล้วก็เดอะทอยนะ โดยจะต้องทำ quest ให้เสร็จก่อนแล้วทีนี้ จะต้องมีของที่ชอบ ซึ่งผมได้ลอง test ให้หมดแล้วนี่ อย่างแพตตี้ก็จะมีตัวนี้เป็นไข่มุก กับ Rainbow Coral ตัวนี้น่าจะทำได้ง่าย Rainbow Coral เนี่ยเราสามารถตกได้ แล้วก็มาให้ ส่วน The Toy จะเป็นนี่ Doll Pendant กับ Starlight Snail อันนี้ก็ตกได้เหมือนกัน ส่วน 9 นะครับ สุดท้ายจะเป็นนี่ Amethyst กับ Leaf Bookmark นะฮะ 2 อย่างก็คือเมื่อเราส่งครบ100แล้วก็จะได้นะฮะ ก็เหมือนทำค่าความประทับใจเหมือนกับพวกตัวแรกๆและ NPC นี่นะฮะ ก็คือเป็นทั้งหมด 3 ตัว ไม่มีอะไรมากนะฮะ แล้วก็กิจกรรมต่อไปจะเป็นนี่ กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมฉลองขอบคุณนะฮะ ก็คือเมื่อทุกคนตกปลาเราจะได้ขวดลอยน้ำมานะฮะ ทุกคนก็เอามาลอย ส่วนรางวัลก็คือนี่สุ่ม แจกเพชรนะฮะ ตอนนี้ตัวผมมี 11 แล้ว นี่โดยกิจกรรมเนี่ยเขาบอกว่า จะสุ่มนะฮะ จับรางวัลให้ผู้เล่น 2022 คนเนี่ยได้รับ diamond 2022 รวมทั้งหมด 4 ล้าน diamond ส่วนผู้เล่นที่เหลือจะได้รับ 2022 คริสตัลนะฮะ ถ้าเราโชคดีเราก็จะได้ 2022 diamond นั่นเอง กิจกรรมนี้ไม่มีอะไรมากก็คือทั้งทุกเซิร์ฟเวอร์นะฮะช่วยกันตกให้ถึงนั่นเอง แล้วเราก็จะได้ของพวกนี้ไปเรื่อยๆ ไปด้วยเลย ไม่มีอะไรมาก จะอัปเดตทุกๆตี 5นะอันนี้ก็ประมาณนี้นะฮะ ส่วนกิจกรรมสุดท้าย อีเวนต์ตั้งปาร์ตี้ ก็น่าจะได้ของอะไรเล็กๆน้อยๆ คงไม่ได้น่าสนใจแล้วเท่าไหร่ วันนี้อีเวนต์คร่าวๆก็จะมีทั้งหมด 4 อีเวนต์นะฮะ แต่อย่างที่บอกไปว่าอีเวนต์ที่น่าสนใจที่สุดก็คือ Baphomet นะฮะ ถ้าเป็นไปได้ยังไง ถ้าได้ตีเดี๋ยวผมจะแท็กไว้ให้ท้ายคลิป วันนี้คร่าวๆคงประมาณนี้นะ ไม่น่ามีอะไรตกหล่นแล้วใช่ไหมออฟ มี 4 กิจกรรม
อืมน่าจะประมาณนี้
ยังไงผมก็ขออวยพรให้เพื่อนๆได้หมวก ได้หู ได้ปากนะฮะ หรือไม่ก็ กล่องเลือกการ์ดบอสไปเลย แล้วก็ขออวยพรให้ตัวผมเองได้นะฮะ และถ้าได้ เปิดประตูเข้ามาในดันแล้วนะครับ ตอนนี้ทางเรา 15 คน กำลังเตรียมพร้อมที่จะเข้าไปลุยในห้อง Baphomet นะฮะ เอานะครับ ใน phase แรกของ Baphomet ตัวนี้นะ เราต้อง ฆ่าเจ้าตัว Alligator นะครับ แล้วมันจะมีน้ำตกอยู่ที่พื้นนะ เราจะพยายามให้ Knight วิ่งเอาน้ำไปเก็บเพื่อไปชนที่เสานะครับ เพราะว่าเราตีมันเอง อันเนี้ยเลือดจะไม่ลด เราต้องเอาน้ำเห็นไหมอย่างเมื่อกี้ที่พี่ปอนวิ่งเข้าไปปุ๊บพอไปชนเลือดที่เสาเราจะลด เราก็ต้องรอให้เล่นจนหมด จนสุดท้ายมันตาย ก็ต้องคอยดึงกันไว้นะครับ ดึงซ้ายดึงขวา อย่าให้ใกล้เสาจนเกินไป เพราะถ้าใกล้เสาเนี่ย มันจะทำการ ฮิวให้กับตัว Baphomet ทันทีเลย หลังจากเราผ่าน phase แรกเราก็จะได้ของนะครับ แบ่งรางวัลเป็นปาร์ตี้มา อันนี้เราได้ดาวมืดนะ แต่เป็น Royal Sword Level 4 จริงๆก็ถือว่าไม่ตรงสาย แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปต่อกันใน phase ที่ 2 เลยนะฮะ
แยกโซนนะครับ ซ้ายขวา แล้วก็ตรงกลาง เหยียบพร้อมกันเพื่อเปิดทางไปต่อ
กำลังจะเริ่มลุยกันในเฟสที่ 2 นะครับ เหมือนเป็นร่างเงาของ Baphomet ก่อน พยายามแบ่งพื้นที่โซนยืนกันให้ดีนะ เราต้องคอยหลบอย่างนี้ต้องวิ่งไปหลบข้างหลังนะ แต่หลบไม่ทัน อันนี้ผมใส่เมอร์ฟี่มาแล้วก็ถอยออกมาก่อน โอ้ แล้วก็ซัดต่อ ผ่านในเฟส 2 มาก็จะมีกล่องมา 3 อันนะฮะ ก็ยังได้ของเป็นอาวุธเงาเหมือนเดิม เดี๋ยวเรากำลังจะขึ้นไปในเฟสสุดท้าย Baphomet เพลงมาตื่นเต้นเลยฮะ พร้อมลุยกันละตีเรา
skill จะคล้ายๆกัน
มานะครับ 70 แรกเปลี่ยนเฟส ถ้าเป็น skill นี้วิ่งไปตรงหาหินอิมเพเรียมทองนะครับ มันจะเป็นลาวาขึ้นมา ช่องนี้มันจะ ช่วยให้เราหลบได้พอดี แต่เดี๋ยวเสร็จปุ๊บต้องวิ่งต่อในทางฝั่งนี้นะครับ แล้วก็จะมีฝั่งหนึ่งที่โดนลาวาขึ้น และดันเป็นฝั่งเราซะด้วย วันนี้อาจจะสุดๆแล้วนะครับเพื่อนๆ มาถึงได้แค่ชั้นที่ 3 ในเฟสที่ 2 อาจจะต้องยอมแพ้ก่อน ยังไงถ้าผมผ่านได้ผมจะมาอัดให้ใหม่นะ ผมขอไปหัวร้อนต่อก่อนนะ ยังไงถ้าชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ อยากจะผ่านเหลือเกิน สวัสดีครับ